สวัสดีครับคุณผู้ฟังอยู่ในช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับช่วงเวลานี้อยู่กับผมเอกพล ดิวบุญมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับเราพูดถึงรายละเอียดของข่าวนะครับในวันนี้เลยละครับคุณผู้ฟังทางด้านของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้มีการเผยนะครับว่ากองทัพได้มีการเตรียมพื้นที่นะครับหรือว่าที่ดินเนี่ยของกองทัพในการแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินนะครับให้กับพี่น้องประชาชนจำนวนกว่า 9,276 ไร่นะครับโดยในวันที่ 25 ธันวาคมที่จะมาถึงนี้ก็จะมีการมอบนะครับเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนโดยทั่วกันอีกด้วยทางด้านของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับเป็นผู้อำนวยการนะครับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรเป็นประธานในการประชุมชี้แจงมอบนโยบายแนวทางในการปฏิบัติงานของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรโดยมีนายสุทินคลังแสงนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมผู้บริหารกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรเข้าร่วมการประชุมครั้งนี้อีกด้วยโดยภายหลังการประชุมครับคุณผู้ฟังทางด้านของนางรัตเกล้าอินทวงศ์สุวรรณคีรีรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยนะครับว่าท่านรัฐมนตรีนะครับก็ได้มีการกล่าวนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยบริบททางด้านของความมั่นคงมีความซับซ้อนนะครับมีการเปลี่ยนแปลงในหลากหลายรูปแบบและส่งผลกระทบนะครับเป็นวงกว้างอย่างรวดเร็วการแก้ไขปัญหานะครับต้องมีการบูรณาการของส่วนราชการพลเรือนตำรวจทหารนอกเหนือจากพิทักษ์รักษาไว้นะครับซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยการสร้างความเข้าใจนะครับที่ถูกต้องแล้วประเทศไทยในครั้งนี้หรือว่าวันนี้นะครับกำลังเผชิญกับวิกฤตความท้าทายที่สำคัญทั้งในเชิงของเศรษฐกิจสังคมการเมืองภายในประเทศและต่างประเทศรัฐบาลชุดนี้นะครับมีความจำเป็นนะครับอย่างยิ่งที่จะมีการสร้างความพร้อมและวางรากฐานนะครับที่เป็นการสร้างอนาคตที่ดีนะครับให้กับคนไทยทุกคนนะครับในปัจจุบันและในอนาคตอย่างมั่นคงและในครั้งนี้นะครับก็ต้องสร้างความมั่นคงนะครับที่เกี่ยวข้องกับอาชีพและเศรษฐกิจปากท้องของพี่น้องประชาชนอีกด้วยโดยท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก็ขอให้กองทัพนะครับแล้วก็กรมนเนี่ยช่วยเหลือพี่น้องประชาชนยามเกิดเหตุภัยพิบัตินะครับโดยมีการระดมนะครับสัมภกำลังทรัพยากรเครื่องมือของกองทัพและส่วนราชการต่างๆนะครับเข้ารับการสนับสนุนช่วยเหลือในการป้องกันให้กับพี่น้องประชาชนยามเกิดภัยพิบัติรวมไปถึงนะครับการพัฒนานะครับสร้างความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจปากท้องของพี่น้องประชาชนแก้ไขปัญหาสังคมที่ต้นเหตุนะครับนั่นก็คือการแก้ไขปัญหาความยากจนนะครับซึ่งอีกหนึ่งปัญหานั่นก็คือปัญหาของที่ดินทำกินครับคุณผู้ฟังโดยการนำพื้นที่นะครับของหน่วยนะครับที่เกินความจำเป็นมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับต่อพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะนะครับที่ดินนะครับเพื่อการเกษตรการให้เป็นอีกหนึ่งแหล่งเรียนรู้นะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนการสร้างรายได้การสร้างโอกาสทางด้านเศรษฐกิจและการสร้างความเข้มแข็งนะครับทางด้านสังคมของประเทศอีกด้วยโดยทางด้านของการดำเนินนโยบายนี้นะครับคุณผู้ฟังเรื่องของการที่มีที่ดินนะครับในการดูแลของทางกองทัพนะครับมาให้ในส่วนของพี่น้องประชาชนเนี่ยได้ใช้ประโยชน์นั้นนะครับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้มีการกล่าวนะครับว่าชื่นชมในส่วนของกองทัพนะครับที่ได้มีการดำเนินการให้เกิดผลที่เป็นรูปธรรมภายใต้โครงการหนองวัวซอโมเดลซึ่งจะมีเนื้อที่รวมกันกว่า 9,276 ไร่ครับคุณผู้ฟัง โดยได้มีการกำหนดมอบถึงมือพี่น้องประชาชนนะครับในวันที่ 25 ธันวาคมที่จะมาถึงนี้นับว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับแล้วก็เป็นข่าวดีนะครับของพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะมาถึงนี้อีกด้วยแล้วก็เพื่อที่จะเป็นการสนับสนุนนะครับให้กับพี่น้องประชาชนมีส่วนร่วมนะครับในการจัดสรรทรัพยากรนะครับถือว่าเป็นการช่วยกระจายทรัพยากรและก็กระจายอำนาจนะครับการบริหารการจัดการนะครับสู่ชุมชนเพื่อความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจและก็ปากท้องของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งนี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีเองนะครับก็หวังนะครับว่ากองทัพนะครับจะมีการขยายผลในการดำเนินการนะครับในพื้นที่อื่นๆเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับประโยชน์นะครับได้มากที่สุดในส่วนของพื้นที่ทำกินอีกด้วย ในส่วนของกรมน.ครับคุณผู้ฟังสนับสนุนในเรื่องของการแก้ไขปัญหาฝุ่นพิษนะครับเพื่อที่จะเป็นอีกหนึ่งคุณภาพชีวิตนะครับของพี่น้องประชาชนซึ่งทางด้านของทางท่านรัฐมนตรีครับก็ทราบเป็นอย่างดีนะครับว่ากรมน.นะครับมีทีมงานที่ทำงานเนี่ยร่วมกันกับนักวิชาการแขนงต่างๆจนทำให้มีความรู้และความเข้าใจเป็นอย่างดีนะครับในการเปลี่ยนวัสดุการเกษตรนะครับใบไม้แห้งนะครับในป่าเขานะครับที่ถูกเผาเนี่ยที่จะสร้างเป็นฝุ่นพิษนะครับก็กลายเป็นเงินได้นะครับสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนและก็ยังทราบนะครับว่าขณะนี้เนี่ยมีบทบาทและความพร้อมนะครับต่อการขยายผลอย่างจริงจังแล้วก็ทางกรมน.นะครับเป็นอีกส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นหน่วยงานสำคัญนะครับที่จะช่วยแก้ไขปัญหาฝุ่นควันพิษ มลพิษต่างๆทางอากาศนะครับที่อย่างยั่งยืนของส่วนราชการนะครับต่างๆที่ได้มีการสนับสนุนพร้อมกับในส่วนของการเดินหน้าอย่างจริงจังนะครับโดยมีท่านนายกรัฐมนตรีนะครับเน้นย้ำว่าต้องมีการคืนอากาศสะอาดคืนคุณภาพชีวิตคืนศักดิ์ศรีการดำรงชีวิตของคนไทยให้ได้ดียิ่งขึ้นในอนาคตด้วยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งนโยบายนะครับที่ทางท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ได้มีการกำชับอย่างต่อเนื่องนะครับในเรื่องของการแก้ไขปัญหาฝุ่นพิษหรือว่าในส่วนของสภาพภูมิอากาศในประเทศไทยอีกด้วยนะครับมาพูดในส่วนของทางด้านเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์บ้างครับคุณผู้ฟังในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะครับคุณผู้ฟังก็มีข่าวมากมายนะครับว่าในช่วงปลายปีหรือว่าช่วง2เดือนสุดท้ายของปีนี้นะครับหลายๆโครงการนะครับในส่วนของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็ได้มีการจัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับเพื่อให้เป็นไปตามยอดในการที่มีการตั้งเป้าไว้ตั้งแต่ต้นปีนะครับเข้าสู่โค้งสุดท้ายนะครับของทางด้านของธุรกิจที่พักหรือว่าที่อยู่อาศัยครับคุณผู้ฟังก็ยังเหลือเวลาอีกไม่มากนะครับในแต่ละโครงการเองหรือว่าค่ายอสังหาริมทรัพย์นะครับก็เร่งในการปั้นนะครับแล้วก็ปั๊มรายได้นะครับให้ชนกับเป้านะครับที่มีการวางไว้ซึ่งในระดับของ top 3นะครับของวงการเนี่ยก็ได้มีการประเมินตัวเลขไว้นะครับแตะอยู่ที่ประมาณ 3-4 หมื่นล้านบาทแล้วคุณผู้ฟังอย่างไรก็ดีครับคุณผู้ฟังสถานการณ์ภาพรวมนะครับของตลาดที่พักที่อยู่อาศัยของไทยนั้นนะครับยังฟื้นตัวไม่เต็มที่ด้วยแรงกดดันทางด้านต่างๆนะครับฝั่งผู้ซื้อนะครับก็มีความหลากหลายทั้งในเรื่องของราคาบ้านราคาคอนโดที่มีการปรับตัวสูงขึ้นหนี้สินของครัวเรือนและอัตราดอกเบี้ยที่แพงขึ้นนะครับเกิดค่านิยมในเรื่องของการเช่ามากกว่าซื้อคุณผู้ฟังขณะบ้านมือสองเองนะครับก็ยังมีตัวเลือกสำคัญนะครับในยุคนี้เนื่องจากนะครับสามารถในการต่อรองราคากับผู้ขายได้ ส่งผลให้ในส่วนของราคาทาวน์โฮมและคอนโดมิเนียมมือสองนะครับมีราคาต่ำกว่าทาวน์เฮาส์แล้วก็รวมไปถึงคอนโดมิเนียมใหม่นะครับค่อนข้างมากได้รับการนิยมในค่อนข้างสูงจากกลุ่มคนรายได้ปานกลางนะครับลงมาที่มองเห็นครับที่พักที่อยู่อาศัยเนี่ยเป็นอันดับแรกในส่วนของโครงการระดับบนนะครับหรือว่าทั้งบ้านเดี่ยวนะครับคอนโดมิเนียมหรูกลางเมืองก็ดูเหมือนจะเป็นการแข่งขันที่รุนแรงนะครับจากผู้เล่นในส่วนของรายเก่าและรายใหม่ที่หลั่งไหลนะครับเข้ามาในตลาดทำให้ส่วนแบ่งนะครับเจ้าเก่าๆเนี่ยบางส่วนเนี่ยถูกหั่นอย่างสิ้นเชิงนะคุณผู้ฟังตลาดที่อยู่อาศัยนะครับยังก็มีการชะลอตัวนะครับคุณผู้ฟังทางด้านของกูรูทางด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับจากเพจ Property DNA นะครับสะท้อนภาพนะครับว่าตลาดที่พักที่อยู่อาศัยในปีนี้นะครับยังอยู่ในช่วงของชะลอตัวแบบชัดเจนสังเกตจากความเชื่อมั่นนะครับในฝั่งของผู้ประกอบการนะครับที่มีค่อนข้างต่ำโครงการนะครับซื้อบ้านเปิดบ้านใหม่เนี่ยก็ลดราคาค่อนข้างมากเทียบกับในปีที่ผ่านมาคุณผู้ฟังก็มีหลากหลายโครงการเองเนี่ยก็มีปัจจัยทางด้านเศรษฐกิจที่เป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องมีการลดราคาในการแข่งขันกันอีกด้วยโดยเฉพาะในส่วนของโครงการคอนโดมิเนียมครับคุณผู้ฟังที่มีโครงการเนี่ยเปิดราคาใหม่นี่ลดลงค่อนข้างมากเพราะว่าผู้ประกอบการหลายรายนะครับเลือกที่จะเปิดซื้อหรือว่าซื้อโครงการเนี่ยที่มีราคาที่ลดลงแล้วก็เน้นนะครับในส่วนของการเปิดขายโครงการเกี่ยวกับบ้านจัดสรรมากยิ่งขึ้นและการปิดในส่วนของโครงการที่สร้างเสร็จแล้วนะครับดังนั้นนะครับในช่วงนี้เองเนี่ยกิจกรรมในส่วนของการลดราคาแล้วก็กิจกรรมต่างๆที่จะตามมาในงานมหกรรมต่างๆนะครับจึงได้เห็นในทุกสัปดาห์นะครับคุณผู้ฟังทั้งในส่วนของศูนย์การค้าขนาดใหญ่ใจกลางเมืองและงานมหกรรมขนาดใหญ่อย่างเช่นงานมหกรรมบ้านและคอนโดที่ผู้ประกอบการรายใหญ่นะครับบางรายเนี่ยซึ่งอาจจะไม่เคยเข้าร่วมงานมาก่อนนะครับแต่กลับมาเข้าร่วมงานในครั้งนี้ซึ่งในส่วนของช่วงไตรมาสที่3นะครับอาจจะเป็นในช่วงที่ผู้ประกอบการต่างๆเนี่ยมีรายได้ที่ลดลงทั้งในส่วนของการเปิดโครงการใหม่เพิ่มขึ้นแล้วก็รายได้ในส่วนของโครงการนะครับที่มีการขายไปก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการลดแคมเปญนะครับอย่างเช่นแสนสิรินะครับคุณผู้ฟังที่มีโอกาสในการลดราคาบ้านกว่า7ล้านบาทเลยครับคุณผู้ฟังและในล่าสุดนะครับเป็นกระแสที่ฮือฮาบนโลกโซเชียลมีเดียคุณผู้ฟังเกี่ยวกับในส่วนของแคมเปญในการลดราคาบ้านและคอนโดนะครับของในเครือบริษัทแสนสิริครับคุณผู้ฟังกว่า70โครงการนะครับก็ได้มีการโปรโมทหรือว่าเปิดแคมเปญส่วนลดกว่า7ล้านบาทนะครับเลยทีเดียวสำหรับในส่วนของโปรโมชั่นดังกล่าวคุณผู้ฟังแสนสิริเองเนี่ยก็ได้มีการตั้งชื่อนะครับว่ามหือดีลลดมหึมาเพื่อเป็นการตั้งเป้ายอดขายนะครับไตรมาสที่4สุดท้ายกว่า 5,000 ล้านบาทครับคุณผู้ฟังทางด้านของพฤกษาเองครับคุณผู้ฟังก็มีการชูนโยบายนะครับในการซื้อบ้านซื้อคอนโดนะครับแล้วก็มีการแถมรถเทสลาครับคุณผู้ฟัง ซึ่งตรงนี้เองครับก็เป็นอีกหนึ่งแคมเปญที่ทางพฤกษาเองเนี่ยได้มีการออกแคมเปญเพื่อดึงดูดนะครับให้เป็นไปตามเป้าแล้วก็เติบโตทางด้านของเศรษฐกิจกว่า 72% ครับในเครือพฤกษาทั้งหมดนะครับในส่วนของ Origin นะครับ AP นะครับแล้วก็ โครงการอื่นๆอีกมากมายครับกว่า 44 โครงการเองก็มีการตั้งเป้าแล้วก็มีการจัดโปรโมชั่นนะครับอย่างมากมายในช่วงปลายปีแบบนี้นะครับก็มีการจัดงานในช่วงที่ผ่านมานะครับที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ซึ่งที่ผ่านมาครับก็มีแคมเปญนะครับลดราคา 1 ล้านบาทนะครับแล้วก็ voucher อีก 10,000 บาทรวมไปถึงนะครับลุ้นรับ iPhone นะครับกว่า 10 เครื่องในส่วนของเครือ AP Thailand ครับคุณผู้ฟังก็ออกแคมเปญใหญ่ในการบุกตลาดโค้งสุดท้ายเช่นเดียวกันโดยนำโครงการนะครับในคอนโดมิเนียม AP 13 โครงการจาก 4 แบรนด์นะครับไม่ว่าจะเป็น The Address นะครับ Rhythm Life แล้วก็ Aspire มาจัดโปรโมชั่นนะครับจอง0 บาทดอกเบี้ย 1.99% รับ Pocket Money นะครับรวมสูงสุดกว่า 5 ล้านบาทออกทุกค่าใช้จ่ายนะครับในวันโอนให้กับลูกค้านะครับที่ซื้อหรือว่าโอนตั้งแต่วันที่ 30 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเป็นต้นไปและรวมไปถึงนะครับในส่วนของทางด้านของ property ต่างๆนะครับที่ก็ได้มีการจัดแคมเปญอีกมากมายครับคุณผู้ฟังไม่ว่าจะเป็นลดส่วนลดสูงสุด 500,000 บาทนะครับรับเฟอร์นิเจอร์หรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าแบรนด์ดังต่างๆแล้วก็มีการมอบไลฟ์สไตล์นะครับแบบ in trend นะครับในเรื่องของการให้ iPhone ด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็ลดแลกแจกแถมมากมายนะครับในเครือของ Property Perfect อีกด้วยครับคุณผู้ฟังคอนเซปต์แบบนี้นะครับคุณผู้ฟังในเรื่องของการมองหาในกลุ่มคน Gen Y หรือว่าลูกค้าในกลุ่มใหม่ๆนะครับที่มีความพร้อมในเรื่องของการเงินค่อนข้างสูงเนี่ยกลุ่ม Gen Z เองนะครับที่เกิดขึ้นระหว่างในปี 2540 ถึง 2555 กลุ่มเปราะบางนะครับเริ่มมีอายุมากพอนะครับที่จะสามารถซื้อบ้านพักหรือว่าที่อยู่อาศัยได้ด้วยอาชีพนะครับและช่องทางในการสร้างรายได้นะครับที่เกิดขึ้นมากมายในปัจจุบันและเอื้อประโยชน์นะครับต่อคนเจนปัจจุบันก็จะสามารถในการที่จะต้องมีการคิดแคมเปญต่างๆที่เอื้อต่อให้กับคนรุ่นใหม่ในการที่จะเป็นเจ้าของหรือว่าเป็นเจ้าของทรัพย์สินนะครับหรือว่าบ้านพักคอนโดมิเนียมเนี่ยในปัจจุบันได้อีกด้วยนอกจากนี้นะครับเจ้าของบ้านรุ่นใหม่เองนะครับที่อยู่อาศัยเนี่ยก็มีโอกาสนะครับที่จะได้รับการสนับสนุนทางด้านการเงินนะครับจากญาติผู้ใหญ่ทำให้ Gen Y หรือว่า Gen Z นะครับที่ได้มีการเติบโตเนี่ยก็จะมีโอกาสในการซื้ออสังหาริมทรัพย์ได้มากยิ่งขึ้นในอนาคตอีกด้วยนะครับก็ต้องติดตามต่อไปนะครับว่าใครที่อยู่ในช่วงของการมองหานะครับที่พักที่อยู่อาศัยในช่วงนี้เนี่ยก็ลองดูนะครับว่าในช่วงปลายปีแบบนี้เนี่ยหลายๆโครงการเองผมก็เชื่อมั่นนะครับว่าจะทำให้มีโปรโมชั่นนะครับหรือว่ามองหาส่วนลดและความคุ้มค่านะครับได้ตอบโจทย์ครับกับสิ่งที่เราจะใช้ในอนาคตหรือว่าสิ่งที่เราต้องการที่จะมาเป็นที่อยู่อาศัยเราในอนาคตด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ลองตัดสินใจดีๆนะครับมองหาในสิ่งที่อำนวยความสะดวกแล้วก็มองหาสิ่งที่ตอบโจทย์สำหรับไลฟ์สไตล์แล้วก็ชีวิตเรานะครับทางด้านของสุขภาพบ้างครับคุณผู้ฟังทางด้านของสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 11 นครศรีธรรมราชครับชี้ 5 โรคนะครับที่ต้องระมัดระวังในช่วงของการเปิดเทอมครับคุณผู้ฟังนั่นก็คือโรคไข้หวัดใหญ่โรคไข้เลือดออกโรคตาแดงโรคอุจจาระร่วงโรคมือเท้าปากนะครับซึ่งโรคดังกล่าวครับคุณผู้ฟังมักแพร่ระบาดนะครับในช่วงของเปิดเทอมนะครับเนื่องจากเด็กนะครับอยู่ร่วมกันเป็นจำนวนมากแล้วก็มีการสัมผัสใกล้ชิดกันด้วยเช่นเดียวกัน ทางด้านของผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 11 จังหวัดนครศรีธรรมราชกล่าวนะครับว่า ในช่วงเปิดภาคเรียนครับนักเรียนเนี่ยจะมักจะอยู่ร่วมกันเป็นจำนวนมากมีการสัมผัสใกล้ชิดกันประกอบกับนะครับในช่วงนี้ครับก็อาจจะมีฝนตกนะครับในส่วนของภาคใต้แล้วก็สภาพอากาศครับเย็นลงและชื้นเด็กเล็กและก็เด็กวัยเรียนนะครับมีความเสี่ยงในการป่วยได้ง่ายมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นโรคไข้หวัดใหญ่โรคไข้เลือดออกหรือโรคอื่นๆอีกมากมายดังนั้นนะครับผู้ปกครองเองนะครับต้องเฝ้าระวังและก็สังเกตอาการของเด็กๆนะครับให้ดีหากพบว่ามีอาการผิดปกติหรือว่าสงสัยนะครับว่าจะป่วยจากโรคใดโรคหนึ่งแนะนำนะครับให้พบแพทย์เพื่อเป็นการรักษานะครับโดยเร็วที่สุดแล้วก็ไม่ควรนะครับที่จะซื้อยามารับประทานเองนะครับคุณผู้ฟัง ในส่วนของ5โรคนะครับที่ต้องระมัดระวังในช่วงนี้คุณผู้ฟังนั่นก็คือโรคไข้หวัดใหญ่นะครับจะมีอาการนะครับไข้สูงหนาวสั่นไอจามอ่อนเพลียและปวดกล้ามเนื้อมักจะติดต่อกันได้ง่ายนะครับผ่านลมหายใจนะครับไอจามแล้วก็ละอองน้ำมูกนะครับแล้วก็สามารถติดต่อได้โดยการใช้สิ่งของที่มีการสัมผัสร่วมกันนะครับกับผู้ติดเชื้อครับคุณผู้ฟังและโรคในส่วนของโรคไข้เลือดออกครับคุณผู้ฟังก็จะมีอาการคล้ายคลึงนะครับคุณผู้ฟังกับโรคไข้หวัดใหญ่แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่มีข้อแตกต่างนะครับนั่นก็คือจะมีในส่วนของการคลื่นไส้อาเจียนนะครับซึ่งโรคนี้นะครับมียุงเป็นพาหะนำโรคหากมีไข้สูงนะครับไม่ทราบสาเหตุควรรีบพบแพทย์โดยทันทีนะครับ และโรคอื่นๆอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคตาแดงนะครับก็จะมีในส่วนของตาแดงคันตาปวดตาและรวมไปถึงไวรัสนะครับโรคอุจจาระร่วงนะครับเกิดจากการที่รับประทานอาหารหรือว่ารับประทานอาหารที่เจือปนในส่วนของเชื้อโรคนะครับก็จะมีอาการท้องเสียปวดท้องนะครับอาการอุจจาระร่วงอย่างรุนแรงทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ควรรีบพบแพทย์โดยทันทีนะครับโรคเหล่านี้ครับคุณผู้ฟังเกิดจากการที่ว่าเราเนี่ยมีภูมิคุ้มกันที่ต่ำแล้วก็เกิดจากในส่วนของการขยี้ตาไม่ล้างมือนะครับให้สะอาดซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับถ้าหากเรามีการใส่ใจในเรื่องของความสะอาดแล้วก็ดูแลสุขภาพที่ดีก็จะทำให้ลูกหลานของเราเนี่ยห่างไกลต่อโรคเช่นเดียวกันนะครับ ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับคุณผู้ฟังอย่าลืมนะครับสุขภาพตัวเองเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญถ้าหากเราสุขภาพดีแล้วนะครับก็ใส่ใจในเรื่องของสุขภาพของคนใกล้ชิดหรือว่าคนในครอบครัวเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงด้วยนะครับ และทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับที่เรานำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงรายการของใจถึงใจนะครับสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดนะครับที่อยากติดตามพวกเราย้อนหลังก็สามารถติดตามได้ทาง YouTube Channel นะครับ Rtarf Podcast นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานทุกคนแล้ววันนี้ผมเอกพล ดิวมีณชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ